I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ด้านหน้าบ้านนี่ก็จะเป็นสวนหย่อมสำหรับพักผ่อนนะลูกค้านะ
Fade away.
บ้านก็สวยมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะฮะ นี่ฮะ
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday.
อยู่ บ้านชัยพฤกษ์ฮะตำบลดอนศิลา อำเภอเวียงชัย
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
จังหวัดเชียงรายนะฮะ
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเช่นเคยนพดลนะฮะ กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ วันนี้เราอยู่ ตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายฮะ แถวบ้านดอยงามนะฮะ เพื่อไปดูบ้านพร้อมที่ดิน อยู่ใกล้ๆอ่างเก็บน้ำแม่ตากนะฮะ ของตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะ เป็นบ้านสวนฮะลูกค้านะ เนื้อที่ประมาณสองงานมีบ้านแล้วก็พร้อมสนามหญ้านะฮะ อยู่ในชุมชนเลยนะครับ บ้านชัยพฤกษ์นะฮะ ตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย อ่าเลี้ยวจากตรงนี้ไปประมาณสามกิโลเมตรนะลูกค้านะ ไปถึงที่ดินนะฮะ ก็ที่แปลงนี้เป็นที่ว่างเปล่านะลูกค้านะ ก็สำหรับใครที่จะซื้อแปลงนี้ไปสามารถออกเป็นเอกสารสิทธิ์สปก.ได้นะครับผม แต่เจ้าของเดิมเนี่ยไม่ออกเอกสารสิทธิ์สปก.ตอนโดยเป็นที่ดินว่างเปล่านะฮะ แต่มีทะเบียนบ้านอะไรเรียบร้อยหมดแล้วลูกค้า แค่ย้ายทะเบียนเข้าฮะ ก็เดินทางไม่เกินสิบนาทีนะฮะเดี๋ยวก็ถึงที่ดินแล้วเดี๋ยวดูกันนะเป็นยังไงนะฮะ หลังจากเราเดินทางมาประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตรฮะก็ถึง หมู่บ้านชัยพฤกษ์นะฮะหรือบ้านสันติสุข แล้วก็เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานข้ามแม่น้ำอ่างแม่น้ำตากนะฮะ ก็จะถึงที่ดินนะอีกสามนาทีหรือ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะฮะ แถวนี้ก็มีชุมชนไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะลูกค้านะ สำหรับใครที่กำลังมองหา บ้านสวนนะฮะบ้านปลายชีวิตนะฮะแนะนำแปลงนี้ได้นะครับผม แค่หิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราเข้าสะพานอ่างแม่น้ำแม่ตากนะฮะ นี่ครับอ่างแม่น้ำอยู่ตรงนี้นะ อีกเก้าร้อยเมตรหรือสามนาทีนะก็ถึงจุดหมายปลายทางที่เราจะ ไปดูบ้านพร้อมที่ดินกันนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านชุมชนนะภูเขานะฮะ ใครที่กำลังมองหาบ้านสวนฮะ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เราเข้าเขตบ้านชัยพฤกษ์นะลูกค้าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่นะฮะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอีกไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะไปถึงที่ดินนะฮะ ที่เราจะขายนะครับ ก็อยู่บ้านชัยพฤกษ์หมู่หมู่หมู่ห้านะฮะตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ แปลงนี้ห่างจากตลาดสดห้วยสักประมาณสิบสามกิโลเมตรนะฮะ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ตรงเข้าไปอีกสามร้อยเมตรนะฮะแถวนี้ก็มีชุมชนฮะมีร้านค้า อินเทอร์เน็ตครบครันนะฮะ แปลงนี้ไม่ติดอ่างเก็บน้ำนะลูกค้านะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้อีกไปอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะฮะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ก็ถึงที่ดินของเราอยู่ทางซ้ายมือนะลูกค้านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะเป็นยังไงนะครับ อ่ะหลังจากเราเลี้ยวเข้ามาตรงเมื่อกี้นะไม่ไกลครับประมาณ อ่าสามสิบเมตรนะฮะก็เจอครับบ้านอยู่นี้นะครับผม บ้านพร้อมที่ดินนะฮะ เป็นบ้านสวนนะครับลูกค้านะฮะใกล้อ่างเก็บน้ำแม่ตากนะฮะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะลูกค้านะ โดยรอบเป็นชุมชนนะฮะ ก็ไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำแม่ตากเลยนะฮะ กำแพงล้อม แน่นหนานะครับ สำหรับใครที่ชอบบ้านพยายามพักยามเกษียณนะฮะเชิญแปลงนี้ได้เลยนะครับ บอกนิดนึงนะฮะแปลงนี้ลูกค้ามันไม่มีเอกสารสิทธิ์นะลูกค้านะถ้าลูกค้าซื้อนะ ก็สามารถออกเป็นเอกสารสิทธิ์สปก.เท่านั้นนะฮะลูกค้านะเจ้าของเลยไม่ออกเอกสารสิทธิ์นะฮะ ก็เป็นที่ดินว่างเปล่าไปนะฮะ มีทะเบียนบ้านมีอะไรพร้อมเสร็จสรรพนะฮะ อันนี้คือบริเวณหน้าบ้านนะเป็นสวนฮะ นี่เป็นอ่างเลี้ยงปลานะครับสามบ่อนะฮะ ก็เป็นบ้านสวนนะครับลูกค้าสวยงามมากครับ นี่เป็นน้ำบ่อนะฮะน้ำบ่อสำหรับประปาใช้นะฮะ ด้านหน้าบ้านนี่ก็จะเป็นสวนหย่อมสำหรับพักผ่อนนะลูกค้านะ บ้านก็สวยมีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นนะฮะ นี่ฮะ อยู่บ้านชัยพฤกษ์ฮะตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะฮะ ห่างจากตลาดสดห้วยสักสิบสองกิโลเมตรนะฮะ นี่ก็เป็นชิงช้าสำหรับนั่งเล่นนะฮะ เป็นสไตล์บ้านสวนเลยนะฮะ พอดีเจ้าของทำธุรกิจส่งแก๊สให้กับชุมชนในหมู่บ้านด้วยนะฮะ สาเหตุที่ขายนั่นคือแกมีบ้านอยู่ที่ในตัวเมืองเชียงรายไม่ค่อยมาดูแลตรงนี้นะฮะ เลยหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นนะลูกค้านะ บ้านสวยใช้ได้เลยนะครับ นี่บริเวณ โดยรอบนะฮะมันก็จะเป็นกำแพงนะฮะ อันนี้คือแก๊สนะฮะ แกทำธุรกิจส่งแก๊สให้กับชุมชนนะฮะ ล้อมรั้วรอบขอบชิดครับ ชุมชนใหญ่พอสมควรนะฮะลูกค้าไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ อันนี้แก๊สที่เจ้าของทำธุรกิจไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันนะครับเป็นยังไงนะฮะ มีแท้งน้ำเรียบร้อยนะฮะ น้ำประปาครบกัน นี่คือสวนของตัวบ้านนะครับ นี่เป็นด้านหน้าก็จอดรถได้หนึ่งคันนะครับ อันนี้คือสวนของด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่หลังบ้านกันนะครับ นี่เป็นส่วนของห้องครัวนะฮะ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ในเจ้าของให้หมดเลยนะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปไม่มีใครดูแลก็มี คนดูแลให้นะฮะ อาทิตย์หนึ่งทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะครับ นี่ส่วนของ เอ่อห้องน้ำนะครับ อันนี้ส่วนของห้องซักล้างนะฮะ มีสองห้องน้ำนะครับ หนึ่งห้องครัวสองห้องน้ำนะฮะ อันนี้คือห้องโถงนะครับลูกค้า นี่คือส่วนของห้องโถงนะครับ มีหนึ่งห้องสองสองห้องสามห้องสี่ห้องนะฮะ เพดานอะไรก็ปกตินะครับไม่มี ทรุดไม่มีเสื่อมโทรมนะครับ นี่คือห้องพระนะครับ เอ่อตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะลูกค้านะ แต่ห้องเก็บของนี่เพดานนี่จะทรุดตัวนิดนึงนะฮะลูกค้าต้องเปลี่ยนนะฮะ เมื่อก่อนนี้เป็นห้องเก็บของนะฮะ เออเป็นห้องครัวนะฮะแต่ตัวนี้ใช้เป็นห้องเก็บของนะครับ นี่ส่วนของห้องนอนนะฮะ เป็นห้องนอนเล็กนะครับผม ไม่มีเครื่องปรับอากาศนะฮะ มีตู้ให้หนึ่งใบนะครับ อันนี้ส่วนของ นี่เป็นห้อง ของห้องนอนห้องที่สองนะลูกค้า เป็นห้องใหญ่ตอนนี้มีมีเครื่องปรับอากาศด้วยนะฮะ แปลงนี้ไม่สามารถยื่นกู้ได้นะลูกค้านะเพราะไม่มีเอกสารสิทธิ์นะฮะ พื้นที่ประมาณสองงานนะฮะลูกค้า หน้าต่างนี่เปิดไปก็จะเจอเอ่อ ก็มีตู้เตียงให้นะอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เจ้าของให้ทุกอย่างเลยนะลูกค้านะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่สามนะครับลูกค้า คือบ้านหลังนี้มีสามห้องนอนนะฮะสองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องเก็บของแล้วก็ห้องโถงแล้วก็ห้องครัวนะฮะ น่าอยู่เลยทีเดียวฮะหิ้วกระเป๋ามาอยู่ได้เลยนะครับลูกค้านะบรรยากาศเงียบๆนะฮะ นี่ก็เป็นห้องโถงฮะทะลุมาก็จะเป็นห้อง ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับก็อยู่ด้านหน้าก็เป็นสวนนะฮะสวนหย่อมนะครับ อยู่ใจกลางชุมชนไฟฟ้าน้ำประปาครบครันนะฮะบรรยากาศดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านสวนนะฮะ เอกสารตัวนี้ไม่มีนะเป็นที่ว่างเปล่านะลูกค้านะ ถ้าลูกค้าต้องการเอกสารก็ ไป ให้ออกเป็นเอกสารสิทธิ์สปก.เท่านั้นนะฮะลูกค้านะ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะลูกค้านะ เอ่อเนื้อที่ประมาณสองงานครับ อยู่บ้านชัยพฤกษ์นะหมู่ห้าตำบลดอนศิลาอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ เฟอร์นิเจอร์แอร์ตู้เตียงนี้ให้หมดเลยนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะฮะ ถือว่าคุ้มนะลูกค้านะหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะฮะ สาเหตุที่ขายก็เอ่อเจ้าของมีบ้านในตัวเมืองเชียงรายอีกหลังหนึ่งนะฮะ บ้านสวนนี้ก็คือฝากให้พี่น้องดูแลนะครับ ก็บรรยากาศดีครับไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะประมาณยี่สิบประมาณยี่สิบห้ากิโลนะฮะ ห่างจากตลาดสดห้วยสักสิบสองกิโลเมตรนะฮะการเดินทางใช้ถนนหมายเลขหนึ่งสามศูนย์หกนะห้วยสักบ้านดอนศิลานะฮะ บรรยากาศโดยรอบชุมชนเลยนะครับ สนใจบ้านสวนหลังนี้ทักมานะศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้านะฮะศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ดนะฮะ เชียงรายขายที่ดินฮะดำเนินการโดยคุณนพดลนะฮะแอดมินเพจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ